สวัสดีครับ ชาว Product Owner Lead จาก Connect-X นะครับผมสำหรับ Connect-X นะครับก็คือแพลตฟอร์ม CDP ที่มีฟีเจอร์ครบ loop นะครับผมตั้งแต่การเก็บ Data จนถึงทำ Omni Channel และการยิงแคมเปญ Tracking ต่างๆนะครับผม สำหรับตัว Data Driven เนาะชาวมองว่ามันจะช่วย empower การตลาดให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ใครมี Data มากกว่าการวิเคราะห์ที่เฉียบคมกว่านะครับ วิเคราะห์แคมเปญการวัดผลต่างๆ ได้ดีนะครับผม ก็สำหรับ Connect-X นะครับก็เป็นแพลตฟอร์มที่ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยนะครับผมเราจะทำการตั้งแต่ Data Integration เนาะสำหรับช่องทางขาเข้าของเรานะครับก็จะรวบรวมข้อมูลจากหลากหลายช่องทางมากเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อแบบไฟล์ เอส เอฟ ที พี นะครับเป็น เอ พี ไอ นะครับหรือว่าจะเป็นการเชื่อมต่อจากแพลตฟอร์ม Shopee Lazada TikTok ซึ่งไอ้ข้อมูลเหล่านี้เราสามารถเชื่อมต่อเข้าที่ Connect-X แพลตฟอร์มเดียวได้หมดเลยนะครับผมพอเรามีข้อมูลอยู่ที่ Connect-X เราจะสามารถวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ได้เนาะอาจจะไปทำ dashboard หรืออาจจะเป็น Standard Dashboard นะครับเพื่อดูว่าเออข้อมูลเหล่านี้มันมี Insight อย่างไรนะครับผมยกตัวอย่างเนาะสมมติถ้าเราทำการวิเคราะห์นะครับ segmentation แล้วว่าลูกค้าครับกลุ่มนี้อายุ ยี่สิบ ปี เป็นเพศชายนะครับมีแนวโน้มที่จะซื้อหูฟังอิเล็กทรอนิกส์อันนี้เราก็ได้ Insight มานะครับจากการที่ดู Customer Single View จากการดู Dashboard ไอ้ส่วนนี้จะทำการ segmentation เนาะบน Audience Connect-X นะครับที่จริงมันทำได้หลายอย่างมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อทำ Ad Audience นะครับผมเอาข้อมูลตัวนี้ไปบอก Facebook ว่ากลุ่มกลุ่มนี้มี potential นะครับแล้วเราอ่ะก็ออกแบบ Facebook Ad ให้มันเหมาะสมกับกลุ่ม segment ตรงนี้นะครับผมอันที่สองเราอาจจะทำ personalize ขึ้นมาหน่อยนะครับก็ทำการวิเคราะห์ว่าเออลูกค้ากลุ่มนี้น่าจะต้องการเห็นอีเมลแบบไหนนะครับผมอาจจะบอกเขาว่าเขาอ่ะมีสิทธิพิเศษ มีสิทธิ์ที่จะได้รับโปรโมชั่นนี้นะครับอันนี้เราสามารถบอกไปทางอีเมลได้เลยเนาะ Connect-X ทำ personalize ตรงนี้ได้นะครับผมสำหรับอีกส่วนหนึ่งเนาะก็คือ segmentation ของ Connect-X อะครับสามารถ integrate ได้หลายแพลตฟอร์มมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเขาอะครับสามารถมาเรียก call เอ พี ไอ เราเพื่อทำ segmentation ของ Line Beacon เนาะหรือจะเป็นแพลตฟอร์มอื่นนะครับผมที่ Connect-X อาจจะไป export วางไฟล์ให้นะครับผมฟีเจอร์เหล่านี้อ่ะ Connect-X ก็คือมีพร้อมสำหรับการเชื่อมต่อส่วน segmentation เรียบร้อยแล้วครับครับสำหรับ Data Driven นะครับชาวมองว่ามันมี สาม องค์ประกอบเนาะที่สำคัญด้วยกัน คือเก็บ Data ให้ดีก่อนนะครับเราก็ต้องมี structure การเก็บ Data ให้ดีนะครับผมอันที่สองนั่นก็คือการวิเคราะห์ข้อมูล อันที่ สาม ก็คือการเอาข้อมูลไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งชาวในฐานะ พี โอ ของ Connect-X ครับชาวอะมองว่า Connect-X ตัวนี้เราอะพยายามให้พัฒนา รองรับ Data Driven ทั้ง สาม ขาเนาะไม่ว่าจะเป็นการเก็บข้อมูลให้รองรับจากหลายๆ ซอสอันที่สองเอ่อ Data Analytics นะครับ Connect-X ก็จะช่วยวิเคราะห์ Insight ต่างๆนะครับเราอาจจะเป็นเอา AI เข้ามาช่วย หรือตัว Standard Dashboard ของเราจะคอยบอก Insight จากการใช้งานของ User ส่วนที่สามนะครับก็คือข้อมูลที่เรามีตรงนี้มันมีคุณภาพมหาศาลอยู่นะครับเราสามารถนำข้อมูลตรงนี้มาทำแคมเปญหรือว่า Marketing Automation อันนี้เราอาจจะให้ agent นะครับเขาดูข้อมูลเก่าๆประวัติลูกค้าเก่าๆนะครับเพื่อที่จะตอบลูกค้าได้อย่างตรงใจมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคครับสำหรับใครที่สนใจแพลตฟอร์ม Connect-X นะครับก็สามารถติดต่อทางช่องทางเหล่านี้ได้เลยนะครับผม